วันนี้ก็ไม่ใช่วันแรกที่ผมมาตรวจเยี่ยมที่นี่นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผมก็มาครั้งหนึ่งในสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับ เหตุผลที่มาวันนั้นเนี่ยเพราะว่า ช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่า สี่สิบแปด นะครับ ผมได้มีโอกาสทำงานในกรรมาธิการและมีการประชุมหารือกันเรื่องพลังงานเนี่ยครับ ก็เลยเล่าเรื่อง ให้ คนที่มาประชุมซึ่งมาจากกรมการพลังงานทหารและก็มาจากที่ฝางเนี่ย ถึงเหตุการณ์ในสมัยที่คุณพ่อผมก็มาทำงาน แล้วคุณพ่อเล่าให้ฟังแต่ผมไม่เคยทราบว่ามันเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จแต่ผมไม่เชื่อว่าคุณพ่อโกหกนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเจ้าพ่อข้อมือเหล็ก นะครับซึ่งคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังว่า ท่านได้เคยประสบเจอกับ เจ้าพ่อเนี่ยนะครับในป่า แล้วก็ได้รับอนุญาตก็เลยทำให้ขุดน้ำมันตรงนี้ขึ้นมาได้และมากเกินพอที่จะใช้ตามเป้าหมายหลักสามารถสร้างปั๊มน้ำมันสามทหารให้กับประชาชนได้ปรากฏว่าทหารที่มา ประชุมกันวันนั้นบอกว่า ผมบอกเขาว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาบอกว่าเชื่อครับเพราะว่าองค์นี้ท่านยังอยู่ นะครับวันนี้พวกเราตั้งศาลให้ชื่อว่าศาลเจ้าพ่อข้อมือเหล็ก ผมก็เลยเพิ่งถึงบางอ้อวันนั้นว่าอ๋อสิ่งที่เล่าขานกันมาในบ้านผมเนี่ยตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงจริงๆและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ท่านก็ยังอยู่ดูแลคุ้มครองอยู่ที่นี่วันนี้ผมเลยขอถือโอกาสมากราบท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพรจากท่านเป็นสิริมงคลให้ผมสามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพลังงานได้อย่างประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่มุ่งหวังตั้งใจ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมากราบท่านด้วยครับ